พี่วนิดานะคะ ที่สนใจเรื่องการที่จะรักษาสายตาด้วยธรรมชาตินะคะเพราะว่าคิดว่าการทำเลสิกนี่มันคงไม่ดีนักอะค่ะก็เลยมาลองแต่ก็เหมือนคิดว่าเป็นการบริหารของสายตากับรวมกับการ เกี่ยวกับจิตด้วยค่ะ ทั้งการบริหารกายด้วยตากล้ามเนื้อตากับ การใช้จิตด้วยนี่น่าจะมีผลต่อสายตาให้มันกล้ามเนื้อให้เรามี สายตาที่แบบว่า แข็งแรงแล้วก็เสื่อมช้าลง คิดว่าได้ผลนะคะ
แล้วที่ทำมาทั้งหมดตอนนี้4วันรู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกที่ทำมาแต่ละ station สนุกไหมคะแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะเล่าประสบการณ์
ค่ะแต่ละ station นี่มันไม่ยากนะคะแต่ว่า มันมีผลได้จริงๆ
รู้สึกแปลกดีนะคะ <chuckles>
อะฮะก็เป็นกิเอ่อเป็นแต่ละกิจกรรมนี่ก็ไม่ยากอะค่ะมันเป็น basic ง่ายๆแต่ก็ มีผลได้
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ